สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมแล้วจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่า อัปเดตที่ใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่า อยากคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมื้อนี้เสียงแปลกๆได้พี่น้องอมลูกอมเจ็บคอนะคะเจ็บคอก็เลยอมลูกอมเนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของดังเม็ดทรายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นแปดเก้าศูนย์ว่าซั่นพี่น้อง สองตัววันนี้แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดดังเม็ดทราย ต่อไปเลยจ้ะยายไพรอดแนวทางไอตูนเนาะพี่น้องเนาะ ไอตูนทอกามานะคะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดอ่า ต้นสนนะคะ พี่น้องเพิ่นบอกว่าอ่าเด่นแปดกับเก้าเนาะเพิ่นบอกว่าเก้าสองสามแปดและสี่สามเก้าสามเก้าแปดเก้าเจ็ดและแปดเจ็ดพี่น้องคะผู้ใดมัก ผู้ใดมัก อาจารย์ท่านใหญ่ยายไพเลื่อนมาแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อะไรเนี่ยเป็น เอฟ ซี ยายไพว่าซั่น อันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องของแอดนั่นมันมีหาหนึ่งหาสองห้าสามห้าสี่ สามหนึ่งสามสองสามสี่สองหนึ่งสองสี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง ยายไพได้ยินว่าเข้าเจ้าเพิ่นเข่าดีพี่น้อง ขนมไทยเพิ่นเข่าบัดที่นี้ยายไพเอามาลงงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ต้นน้ำเพิ่นบอกว่ามื้อนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดนะคะ ฟันหนึ่งหาหนึ่ง สามตัวหนึ่งหนึ่งแปด ข้างล่างอาจจะเป็นหาหนึ่งได้พี่น้องนี่เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของไอตูนไอตูนบอกว่ามื้อนี้ตำเล่าวเด่นซี มาซายายไพ่ลอกไอไอตูนนี่แหละพี่น้องเพราะว่าไอตูน เอ่อ ทุกมื้อวันพุธไอตูนเราจะลงเลขวิ่งขนมเล่าวเนาะพี่น้องก็เลยรอเพิ่นก่อนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเพนดาหน่อยลอยสูตรเนาะ มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่นหกถ้าหกมากก็สิเป็นหกศูนย์หกสองหกสี่และหกแปดเนาะค่ะหกสี่ก็น่ารุ่น อันนี้เป็นแนวทางของแอดโกวาซันพี่น้องขาเด่นหกอีกสูตรหนึ่งเด่นแปดหกแปดแปดหกตัวเดียวเขียนเขียนพะนะสามตัวหนึ่งหกแปดสองหกแปดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ หกแปดจะมาอีกทีพี่น้อง อันนี้เพิ่นบอกว่าชุดอ่า ตำเล่าคกประหยัดวาซันพี่น้องเก้าเจ็ดสองศูนย์เนาะ เก้าเจ็ดสองศูนย์สองเจ็ดและสองเก้าต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดนายหนุ่ม อันนี้เป็นแนวทางของไอ้นุนายหนุ่มเนาะค่ะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่นเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดนะคะศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้สองโตแอดหนูน้ำเนาะค่ะพี่น้องอ่า เด่นลางยายไพ่ลงไห้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าแอดหนูน้ำเพิ่นบอกว่าสองสาม สองหก สองแปด สี่สาม สี่หก สี่แปด เจ็ดสาม เจ็ดหกและเจ็ดแปดเพิ่นถามมื้อนี้แนวทางอาจารย์เสน่ห์เพิ่นเนาะแนวทางอาจารย์เสน่ห์บ่มีเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พ่อเพียงเนาะเจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกเจ็ดสาม แปดเจ็ดเก้า สาม สามหก แปดเก้า นักนักเจ็ดสามว่าซั่นพี่น้องคะระวังหาแปดกับหาเก้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้มาเบิ่งแนวทางของแอดกระมวลเจมใสเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าตำล่ามื้อนี้แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง และสองแปดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ โอ้ยเพิ่นซื้อว่าหยังน้อยยายไพ่คือจำซื้อเพิ่นบ่ได้เนาะบาดพี่น้อง เพิ่นบอกว่าสี่สิบตัวเดียวแข็งๆเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางแอดปูแอดปูบอกว่าเลขวินอยู่ที่ศูนย์แปดเก้าเนาะเพิ่นบอกว่าศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดเก้าและศูนย์ศูนย์เม็ดเดียวศูนย์แปดเก้าเนาะค่ะฟาดศูนย์ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ ผู้ใดเนาะบาทเนาะวิ่งแปดกับเก้าพะนะพี่น้องคะเน้นแปดสาม แปดสี่วัดใจไปเลยแปดห้า เก้าสาม เก้าสี่และเก้าห้าเนาะค่ะจำซื้อบ่ได้พี่น้องอันนี้แนวทางของแอดจอยจ้าเนาะเก้าสอง หกศูนย์และเก้าศูนย์เนาะค่ะแอดหลักชุดนี้สุดวสันพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ข้างล่างหกสองนะคะข้างล่างน่าจะเป็นหกสองของบนแปดสี่ แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้าเนาะค่ะ อันนี้แอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดบ่เข้ามาเบิ่งทางช่อง YouTube นี่ยายไพ่โพสต์ภาพซื่อๆพี่น้องสิบ่ฮู้จักชื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าโพสต์รูปภาพซื่อๆสิบ่มีชื่อถ้าเขามาเบิ่งยายไพ่อ่านแบบเนี้ยจะมีชื่อเนาะพี่น้องจะได้รู้ว่าแนวทางอาจารย์ท่านใดอาจารย์ท่านใดแน่เนาะค่ะเนาะอันนี้แอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะ เพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ว่าซั่นพี่น้องค่ะมีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหกและสองเจ็ดเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะอันนี้อาจารย์ธวัชชัยเนาะเลขเก้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าและเก้าห้าเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของเอ็ดเอ่อ ข้อคนคนศูนย์เนาะพี่น้องเด่นแปดกับหนึ่งแต่ว่ายายไพ่บ่ได้อ่านให้แคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะเนาะ ถ้าตัวเลขหลายพี่น้องคะถ้าตัวเลขเยอะยายไพ่สิบ่อ่านให้ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์นายนะคะแอดนายบอกว่ามื้อนี้น่าจะเด่นหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งสองเนาะค่ะ อ่าแล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ แปดสอง แปดสี่และศูนย์หนึ่งชุดรองต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าสามห้าสี่ สี่ห้าสี่ว่าสั่นน่าจะเน้นห้าสี่ล่ะ สองตัวเพิ่นบ่มีเนาะพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางละพีพงษ์มื้อนี้เด่นเก้าล่องแปด เก้าห้าเก้าหกศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าหกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของละออนเหนือนะคะมื้อนี้หกแปด หกเก้า หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง อันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเด่นหาว่าสันมื้อนี้เน้นหาศูนย์ชุดวินอยู่ที่ศูนย์ห้าเจ็ดเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอราชนกเด่นศูนย์ตัวเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อเอราชนกเนาะค่ะศูนย์หกห้า ศูนย์หกหก สองตัวสองศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ แปดศูนย์เน้นสองศูนย์กับห้าศูนย์เนาะค่ะวิเน้นตัวเดียวกันกับแอดบักหำหน่อยเลยมั้งหันแอดไพ่บอกว่ามื้อนี้ขนมเล่าเด่นนะคะสูตรนี้เด่นมาได้บนล่างเนาะสองกับเก่าพะนะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดสาวหน่อยบอกว่าตำเล่ามื้อนี้เด่นสี่กับแปดเน้นไปที่สี่แปดว่าสั่นพี่น้องคะแปดเจ็ดหนึ่งสี่เก้าสี่แปดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนุ่มเหนือนะคะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่นสามกับสี่เน้นสามแปดกับสี่สองส่วนสุดเต็มเพิ่นเก็บหน้าจอ ขันบ่ทันสต็อป ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์ว่าสั่นค้นขอมาหลายแห่ง อาจารย์กรกาฬสินธุ์มื้อนี้ก็เด่นศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่และศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์สี่สำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอ่าแอดคนสุราษฎร์ว่าสั่นพี่น้องคะแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะสองสามสี่ สองสามห้า สองสี่ห้า สามสี่ห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะหนูผีนะคะหนูผีพเนจรนะคะหกเจ็ดสอง เจ็ดแปดสองนะคะสองตัวเจ็ดสอง หกสองและแปดสองมาคือมื้อนี้แปดสองกับมาแห้งเด้อพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะอ่าเพิ่นมีเลขอยู่สี่ตัวพี่น้องค่ะเอามาวิ่นได้นะคะสี่ห้า สี่สี่ห้าหกหนึ่งนะคะงวดที่แล้วเข้าสามตัวแตกเลยนะคะเอาไปวิ่นแบบสี่ตัวได้เนาะค่ะแอดกอยใจต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะบอกว่ามื้อนี้เด่นสี่กับหาฟันหาเน้นหาแปดล่องหาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอาจารย์ ติ๊กนะคะพี่น้องคะมื้อนี้เด่นสี่กับเจ็ดหนักๆไปเลยว่าสันพี่นางค่ะอัดสี่หกหกสี่ว่าสันข้างล่างเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า แปดเก้าเก้าเก้าแปดศูนย์และเก้าศูนย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางสูตรนี้น่าจะเป็นแนวทางของแอดสุดใจนะคะเพิ่นบอกว่าจะมาอีกบ่เนาะหลักพันหรือว่าสิบลางว่าสั้น เด่นสี่พะนะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะของยายไพ่ลงกันเด้อพี่น้อง เป็นคลิปแรกของตำเล่ามื้อนี้ได้ยายไพลงแล้วเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดนำพูเนาะเพิ่นบอกว่าวัดใจไปเลยสอง สี่ หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองตัวคือหกสองกับสี่หกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพ่ตาเทพเนาะเด่นแปด แปด เก้า แปด เจ็ด แปด สาม หก ห้า เจ็ด แปด เก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะแอดกอยใจสามตัวเนาะแปด หนึ่ง ห้านะคะสองตัวมีศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกกันศูนย์ เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดพะนะต่อไปเลยค่ะอันนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าและหนึ่ง หกเนาะพี่น้องเนาะแอดฟินิกพี่น้องคะเด่นแปดกับหกเนาะค่ะถ้าหกมากก็จะเป็นหก ศูนย์ หก สี่ หก หกถ้าแปดมาจะเป็นแปด เก้า แปด ห้าและแปด หก แปด สอง หก ศูนย์เนาะค่ะสูตรนี้เป็นแนวทางไผเนาะพี่น้องบาทจื้อบ่ได้ละเด้บันอันเพิ่นบอกว่าเด่นสาม สี่ แปด เก้าเนาะค่ะสี่ สาม สี่ แปด สี่ เก้า แปด สาม แปด สาม สาม เก้าและแปด เก้าจื้อซื้อบ่ได้อีอีหลีพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นสูตรนี้สูตรนี้ตำเล่าวเขาดีจริงอีหลีขนมไทยงวดที่แล้วแตกสามตัวบาทงวดต่อไปเพิ่นบอกว่าบ่ลงให้พะนะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเอ่อหกห้าหกหกหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกห้าหกและห้าเจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งเพิ่นว่าเนาะสองเก้าสองศูนย์สามเก้าและสามศูนย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าหนุ่มสุอ่าหนุ่มสุราษฎร์นะคะคนสุราษฎร์เพิ่นบอกว่าห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ สามสอง สามสาม สามสี่เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าตีเล็กตีเล็กบอกว่ามื้อนี้เด่นหาก็ศูนย์เนาะหกห้าเก้า หกศูนย์เก้า สองตัวเพิ่นมีหาเก้าหาหนึ่งหาสี่ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งและศูนย์สี่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอตตาแอตตาบอกว่าขนมไทยมื้อนี้เด่นสี่สอง สี่สองแปดเนาะศูนย์สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้าแปด ห้าสี่เก้า ห้าเก้าสอง สองตัวเทิงสี่ศูนย์เก้าแปด สี่เก้าและเก้าสองเนาะค่ะข้างล่างเด่นหาก็ศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งห้า ศูนย์ห้าและสองหาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ให้เด่นหาเด้อพะนะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะเลขเด่นวันนี้ศูนย์หนึ่งสองมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าแขนแขนเม็ดเดียวมื้อนี้หาเก้ากับหาศูนย์พะนะเพิ่นเอาหลายๆอาจารย์พี่น้องคะเลขเด่นหลายๆอาจารย์เลขเด่นว่าสั่นเลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะหลายๆอาจารย์มาจับมาโฮมกันเลยได้หาศูนย์กับหาเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยเอาเบอร์ได้พี่น้องถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า